มันบอกว่าวันนี้พี่ย่ามามันบอก
ชอบ
ธัญญามา
กูอยากมีเรื่องที่อยากจะคุยหลายเรื่องเลย
พี่ธัญญาทุกคนวันนี้เตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวพี่ธัญญาจะมา
พี่น่าจะมาขายของ
พี่จะมาขายของเดี๋ยวเราจะถาม่
พี ธัญญาเขามี
ก็มี something like that
หลาย โปรเจกต์ใช่
เขามี something like that ทุกคนเดี๋ยวเตรียมสองทุ่มกึ่ง
อ่าอ่า สองทุ่มครึ่ง
เออเดี๋ยวเตรียมสองทุ่มเดี๋ยว
อ่ามอนิเตอร์นะ
เออเออวันนี้เต้นนะทุกคนกดชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมทุกคนสวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ใครอย่าส่งอะไรให้มันตกใจนะพี่ไฟเบอร์ใช่ไหม
เออ มอนิเตอร์เลยนะ อืม
พี่พี่คิดผมว่าเขาติดตามพี่แล้ว
ไวเปอร์ป่ะ
พี่ไฟเบอร์
ไฟเบอร์ไฟเปอร์ไฟเปอร์
เปอร์ครับเปอร์
ไวเปอร์
ไฟเปอร์
ไวเปอร์
ไฟเปอร์แม่คนชื่อไฟเปอร์เนี่ยที่
ไฟเปอร์
ขออะนะขอ universe ก็ได้ universe
ที่ส่งแบบหลายๆอย่างอย่างมานี่น่ากลัวมากพี่ไฟ
ไฟเปอร์
ไวเปอร์
ไฟเปอร์ไอ้แล้วก็เนื้อไฟเบอร์ไฟไฟเปอร์
แปด
ไฟเปอร์
แปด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 หรือเปล่า
ไม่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 พี่ไฟเปอร์พี่ไฟเปอร์นะฮะ
อย่า
สวัสดีค่ะพี่ไฟเปอร์
สวัสดีนะครับพี่ไฟเปอร์นะครับผมวันนี้อย่าส่งอะไรให้มันตื่นเต้นไปนะเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวตกใจ
อย่าตกใจเดี๋ยวตกใจ
เดี๋ยวแม่จะเป็นลมครั้งที่แล้วกำลังพูดอยู่ส่งอะไรมาเต็มนุ่นเลยนี่
ว่าสะดุ้งไหม
ใช่ใช่
สะดุ้งดิ คือมันใหญ่สุดแล้วเหรอไอไอ
อืม
TikTok นั่นน่ะ
TikTok Universe TikTok พี่อะ
มันใหญ่สิมันสี่ซีมึงซื้อมันใหญ่เลย
คือใหญ่ ใหญ่ที่สุด
เออ
แล้วเมียก็คนเต็ม
ไม่ใช่มันเอาขึ้นก่อนเพราะว่ามันเห็นสีขาวเดี๋ยวเดี๋ยวพอสินค้ามาแล้วค่อยเอาขึ้น
อ่า
อ่าเพราะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นนะ
อ่าโอเคนี่
มองไม่เห็นคอนเทนต์
เออแม่แปด
อืม
อ่ะทุกคนพิมพ์คำว่าแม่แปด
แป้นเฮียอะไร
<laughs> ได้ได้ทุกคนโอ้ยเมื่อกี้เต็มหน้าเลยนี่อาจารย์เบียร์
อาจารย์เนี่ยว่า
อาจารย์เบียร์
ว่าอะไร กูเห็นละ
ตะวาตะวาไปปุ้นขิง ขิงตะวาไปปุ้นแล้วขิงอาจารย์เบียร์ ไปอยู่กับพี่เป๊กที่หน้าขิงเฮา
เออ เออเออ
ขิงนู่นขิงนี่
แล้วไม่ใช่รู้เรื่องรู้ราวนะเอ้ย
ไม่รู้เรื่อง ไปนั่งเป็นไซตามะอยู่นั่นอะ
แต่ว่าเขาขายได้สองพันบ้านอะ
อะไรนะ
แต่ว่าเขาขายได้สองพัน
แล้ววันนี้เหมือนที่หนองจอกเหมือนโรงงานนรกเลยตอนนี้
แต่พันแปดร้อยบาทยังไม่ได้จ่ายตังค์
เออเป็นกูตายแล้วตายแล้วอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เจ้า
พันแปดร้อยบ้านคือจุเหมือนดอยขึ้นดอย
เออ
กดแล้วก็มาจ่ายตังค์
เออ
จบ
นี่อาจารย์เบียร์มีนี่ก่อนทีวีสิบสี่นิ้ว <laughs> นี่อาจารย์เบียร์ทีวีสิบสี่นิ้วมีหรือเปล่าอาจารย์เบียร์มีหรือเปล่าเออเดอ
อาจารย์เดียอะไรอยู่เปล่า
อาจารย์เบียร์อะไรอยู่เปล่าอยากปะทะว่ะเอออยากปะทะไซตามะว่ะ
เออ อ่า เออ
เออนี่แท็กติ่งนักเลงภูเขาทองอยากปะทะว่ะ
เออ อย่าไปทักเว้ย
อยากปะทะเว้ยนี่กำลังเลยนี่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 
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาแท็กมาริกา
แท็กมาริกา
แท็กภรัณยูและด็อกเตอร์มาริกา วี เอส
ครับ
คือเป็นไลฟ์สดที่เอ่อพิกัด รวมทั้งอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ใช่
ไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้
ถูกต้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ คือไม่เคยมีธีม
<laughs> ไม่มีธีมแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่หรือไม่มีคอนเซปต์
ไม่มีคอนเซปต์ไม่มีธีมไม่มีคอนเซปต์ไม่มีสคริปต์ไม่มีหาอะไรเลย
เฮ้ย มีมีบ้างก็ได้แม่เดี๋ยวเขาพูดเราไม่ไม่พร้อม
สมาสมา
เราไม่ไปพร้อม
สมาเตอร์
แม่เออได้ได้แต่รักแม่เหมือนเดิมแม่พูดอะไรแม่พูดเลยแต่ขออย่างเดียววันนี้ขออย่างเดียวหนึ่งห้ามหลับในไลฟ์สองห้ามตดในไลฟ์ขอสองอย่างนอกนั้นได้หมด
อ่า อาการหลับกับอาการตดมันควบคุมกันไม่ได้
หูรูดไม่ค่อยดี หูรูด
ขายสบู่ดำสบู่แดงบอกนะ
แม่เออไป วันนี้แม่ยังไม่ได้ขายเลย
เฮ้ยแท็กแท็ก
อะไร
สบู่ดำกับสบู่แดงขายดีมากเลยอ่ะ
หมด หมดแล้วเหรอ
ฉันปิ๊กไปขายของฉันเองได้สองร้อยออเดอร์
เออ แต่
ต่อวัน
แล้วจ่ายตังค์เหมือนจานเบียร์ยัง
จ่ายตังค์จริงๆ
จ่ายตังค์แล้ว
จริงๆจ่ายตังค์แล้ว
ไม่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 ได้มีแบบย้อนชำระเหมือนจานเบียร์
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแน่นอน
ไม่มี
โอเค
สบู่ดำสบู่แดงขายดีมาก
เดี๋ยวให้จานเบียร์วันที่สิบสิบสอง
เออเลิศ
เดี๋ยวให้จานเบียร์อาบน้ำ <laughs> นะนี่
ค่ะและชำระ
เออช่องนี้ช่องนี้เราไม่เน้นขายเน้นขำ
เน้นขำ
เน้นขำเออดีได้ขำเอ้ยเน้นไปเล่า
เน้นไวรัล เน้นขำเน้นไวรัล
ใช่เน้นขำใช่ใช่เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างไรก็ตามแต่
อืม
อืม
อืมมา
มาค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มากดไลค์กดแชร์ทุกคนนี่วันนี้มีมีทีมมีทีมอะไรมีทีมสั่นสะเทือน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> มีทีมสั่นสะเทือน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออ เออกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครอยากจะส่งของขวัญมาสกิดแบบเฮ้ยจะส่งของขวัญแล้วนะอ่ะมา
เอ่อ ใครที่อยู่บ้านไหนก็ตามแต่นะคะเข้ามาที่ไลฟ์
ใช่ครับ
แท็กพระรันยูด้วยนะคะ
อ่ะสบู่ดำสบู่แดงของแม่นะนะฮะนี่สบู่ดำของแม่
ค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมซื้อเลยนะครับผมวันนี้
ค่ะ ถ้าราคาต่ำกว่านี้ก็กดไปเลย
ก็นะฮะ
ไม่เน้นขายนะคะเพราะว่าตัวของเอ่อ
มันดีอยู่แล้ว
มันโปรโมชั่นมันจะหมดแล้ว
มันอยู่มันดีอยู่แล้วอันนี้นะนี่เอามาโชว์สามสี่วันเนี่ยเห็นไหมเหลือเท่านี้ เหลือเท่านี้
โปรโมชั่นจะหมดแล้วนะจ๊ะ
โปรโมชั่นจะหมดแล้วนะเหลือเหลือเหลือกี่บ้านแม่
อ่า เหลืออีกไม่กี่บ้านค่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะเราตั้งใจทำให้แท็กพระรันยูประมาณเอ่อห้าพันออเดอร์
เออ ห้าพันออเดอร์
เออแต่ว่าเราจำได้ไหมชุดสีชมพู
จำได้จำได้
ห้าพันออเดอร์เราก็ตั้งไว้แล้วก็
ถูกต้อง
วันนั้นได้ไป สองพัน ออเดอร์
จ้ะ
จากนั้นปุ๊บเนี่ย
ขายดิบขายดี
เราขายดิบขายดีจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เลยว่าที่เหลือเนี่ย
มาเลย สบู่เขาบอกว่าสบู่ช่วยเรื่องอะไรคะ
จัด ค่ะ
ช่วยเรื่องอะไรหนึ่งสบู่แดงเนี่ยฝ้า
ฝ้า ค่ะ
ดำอะสิว
ค่ะ
แดงอะฝ้าดำอะสิวจำไว้แค่นี้ไม่ต้องอะไรมากแดงฝ้าดำสิว
ค่ะค่ะ อืม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด็อกเตอร์อเมริกา
สบู่แดงเนี่ยฝ้านะคะส่วนสบู่ดำเนี่ยสิวมีสองตะกร้าอ่ะสบู่แดงแก้ฝ้านะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ ครับผมสบู่ดำแก้สิว
อ่า
อ่าแน่แค่นั้นเอง
อ่าแค่นั้นแหละง่ายๆ
ใช่อาจารย์เบียร์มีเปล่าแบบนี้อาจารย์เบียร์ไม่มีหรอก
อาจารย์เบียร์เนี่ยนะเขาเป็นคนที่ว่าสกินแคร์ไอ้ครีม
ว่า น้ำหอมเนี่ยไปได้
แล้วหน้าแกเป็นฝ้าเธอเห็นไหม
ใช่ต้องใช้
หน้าเป็นฝ้าเนี่ย
เดี๋ยววันที่สิบสองเดี๋ยวให้ให้ล้างหน้าเลย
ไม่ใช่ หน้าเป็นฝ้าใช้สกินแคร์ไม่ได้
ไม่ได้
ใช้สบู่ขัดอย่างเดียว
ใช่
เออ
สบู่เนี่ยได้สบู่ของแม่ได้
สบู่แดงแก้ดร.มัลลิกาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจัดการได้
เออได้
ส่วนสบู่ดำแก้สิวตรงถลำได้
ใช่
อืม
<laughs> นี่อาจารย์ดูอาจารย์เบียร์แอบดูเลยสดดูเลยจ้ะดูเลยจ้ะไม่ต้องแอบดูเลยจ้ะดูแบบเปิดเผยเลยจ้ะฉันไม่เคยกลัวเธออยู่แล้วอาจารย์เบียร์อาจารย์ไซตามะของฉันเธอสู้ฉันสองคนไม่ได้หรอกจ้ะ
จ้ะ
สองรุมหนึ่งจ้ะบอกเลยจ้ะ
อีกแป๊บหนึ่งเธอก็ต้องบวชแล้วจ้ะ
ใจจ้ะก่อนบวชก็ต้องมีมารผจญจ้ะ
ค่ะแล้วก็ตอนที่เธอบวชเธอก็ไลฟ์สดไม่ได้แล้วจ้ะ
ไลฟ์บทไม่ได้จ้ะไม่ได้ขายของจ้ะน้ำพริกเดี๋ยวฉันจะขายเองจ้ะ
อืม จ้ะขายน้ำพริกก็ไม่ได้แล้วจ้ะ
ถูกต้องจ้ะ
อืม
อืม
แล้วน้ำพริกฉันก็ต้องยกยอดมาขายเองจ้ะ
ถูกต้องจ้ะ
อืม
อืมไปอยู่ในกุฏิเลยจ้ะ
จ้ะ
นะโมตัสสะจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะจ้ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะจ้ะ
อืมเป็นไงอ่ะสบู่มาแล้วจ้ะอ่ะยอดมาแล้วพอแล้วแค่นี้
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สายแล้วพอแล้ว
ผู้ขายคนขายคนเดียวได้เป็นแสนเมื่อคืนอ่ะ ถ้ากูมาขายกับมึงแล้วได้สองร้อยยี่สิบกูกลับบ้านเลยนะ
อ๋อที่แม่ไปแม่ไปตินกินตีน้อยแม่ขายไปด้วย
เออ
กูขายไปแล้ว
เออ
ขายได้แสนหนึ่งกูไปกินตีน้อย
อ๋อ
กูมานั่งกับมึงขายสองร้อยยี่สิบแปดกูจะจะขายหาพ่อมึงเหรอ เออ
เออ
มาขายหาพ่อมึงเหรอ
เออเออ
อ่ะลองกดดูซิหนึ่งแถม
อ่ะลองกดดูสิ
เออ
หนึ่ง
ทุกคนถ้าฉันมานั่งอยู่กับแพ็คพลันยูแล้ว
เออ
ในไลฟ์แท็กพลันยูแล้วกูไม่ได้ขายอ่ะกูกลับบ้านนะเว้ย
อ่า
อย่าอย่า
เฮ้ย
เอ้ย
แม่ต่อยหนึ่งแถมหนึ่ง
อ่ะหนึ่งหนึ่งอ๋อต้องสั่นแล้ว
ร้อยเก้าเก้า
เฮ้ยเฮ้ยแม่กดแล้วแม่กดแล้วเฮ้ยแม่กดแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ ลูกค้าแท็กพลันยูไม่มีคนซื้อเลยเหรอมันจะอะไรไงวะ
เออแม่กดแล้ว เออ เออแม่กดแล้วนี่เออเอา
โอ้ย ห้าสี่สามสองหนึ่งเว้ย
อะไรอ่ะ อะไรอะไรอ่ะ อะไรไม่เอาอะไร ไม่เอาอะไร
ก็
แม่ไม่
บิวลูกค้าไง
เดี๋ยวก่อนสิเพลงยังไม่มาเดี๋ยวรอแป๊บนึงเออใจเย็น
เอา ทุกคนต้องรีบนะแบบว่าไร้สัมมาการะนะ
เออ อะไรเรื่องสมัครอะไรสมัครอะไร หนูยังไม่ทำอะไรเลย
ทุกคนฉันบอกเลยว่างาน
ลูกค้าติดฝนอยู่
ลูกค้าติดฝนอีกแล้วฝนตกตลอดนะ
ฝนตกตลอดฝน
วันนี้ฉันก็ล้างสระไปนะวันเนี้ย
ใช่
สระว่ายน้ำอ่ะ
มา
เดี๋ยวสระว่ายน้ำฉันล้างเสร็จ
นี่นะใครไม่ใครไม่ซื้อกูนะกูจะกระโถนตีปากนะ นี่นี่นี่ เจ็บนี่ใครไม่ซื้อกูกูจะกระโถนตีปากนะ
เฮ้ย
นี่กระโถนอาจารย์เบียร์นะออกมาแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออมาต้องซื้อนะ
เฮ้ย
ตีปากนะพวกมึงนะไม่ซื้อนะเออ
เออ พวกมึงนะเออ
เออ
มานั่งหัวเราะกันเถอะอ่ะ
เออเออแล้วไม่เปิดเพลงให้แม่เต้นล่ะเออ
เออ เปิด
ปาก
เชื่อจนหลง
อย่าเชื่อจนเหลืองเดี๋ยวก็โดนตีปากเลย
จนลืมหลักการและเหตุผล
เออ
ของการใช้ชีวิตจริงๆ
เออ นี่นี่ไอ้เต้นแน่
ลอง
เทียบเทียบดู
เจ๊งมึง
สี่หมื่นตั้งแต่กี่โมงวะ
นี่นี่ นั่งพังเหงอนั่งพังแงเลยดู
ไม่ไม่แกไม่กล้าที่จะเอาใครไปไล่ด้วยหรอกเพราะว่ามันเป็นคอร์สอ่ะ
เออ เออมันเป็นคอร์สไง
แล้วน้ำพริกก็เลยกำไรน้อยอ่ะเข้าใจป่ะ
นี่ ใช่นี่กำไรน้อยนี่นี่นั่งเครียดเลยนี่
ขึ้นมาไงครับบางสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พูดเสมอนะครับก็ใช่ไง
เออนี่
พระพุทธเจ้าจึงสอนไงอย่างนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่น
พระพุทธเจ้าอีกแล้ว
พระพุทธเจ้าเลยเดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ
ทุกอย่างมันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง
เออ
แต่มันต้องอยู่บนเหตุผลไงมึง
เดี๋ยววันนี้มีปีโต๊ะแน่เลยแม่ นี่ก็โถนนะก็โถนนะพูดดีๆนี่ก็โถนกูนะนี่ก็โถนนะ
ถ้ามีเหตุผลสอดรับไม่ขัดแย้งแปลว่าฟังได้
นี่ก็โถนนี่
พระพุทธเจ้าขายน้ำพริกได้ไหม
ขัดแย้งมันกลายเป็นการอื่นมันฟังไม่ได้อะ
เอ้ยทุกคนแม่ถามว่าพระพุทธเจ้าขายน้ำพริกได้ไหม เออ
มึงต้องเข้าใจตรรกะและความเป็นจริงตามหลักเหตุผล
เออ ขายไปด้วยเทศไปด้วย
เราอยู่บนหลักเหตุผลไม่ใช่อยู่บนหลักความ
มันใจวะแม่
บ่ใช่พระพุทธเจ้าขายน้ำพริกมาได้นะพี่
เชื่อ ถ้าเราทุกคนอยู่บนหลักความ
ได้
มันจะใช้ชีวิตกันยังไงมันต่างคนต่างเชื่อเหมือน
พระพุทธเจ้าขายน้ำพริกมาได้บอกแกละ
นี่
มึงเชื่อเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
เออ เออด่าเทพเทวานั่นนั่นนั่นโดนละอันอันอัน
มึงเชื่อสารพัดสิ่งที่มึงจะเชื่อไปหมดอ่ะ
อัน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 
และความเชื่อแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อันของขึ้นแล้วฮัน
ท่าน
งั้นเด้อนี่นี่
ขอแนะนำนะครับ
อืม
เวลาสอนอย่าพาดพิงความเชื่อคนอื่นนะครับ
แน่โดนอีกแล้วเนี่ยก่อนก็โดนอีกแล้วเนี่ย
กูพูดตามคำถามกูไม่ได้พาดพิงเลย
เนี่ย
กูไม่ได้พาดพิงถึงศาสนาใคร
อาจารย์ดูดูดู ดิปั่นปั่นตัวปั่น
กูไม่ได้พูดถึงคริสต์พุทธอิสลาม
เออ เออ
กูพูดถึงความเชื่อ
เออ
กูมีสิทธิ์จะพูด
เออ เออแม่มาฟังมาฟังแม่มาฟัง
ทำไมเหรอ มึงเถียงเหตุผลกูไม่ได้ก็เลยพูดว่าอย่าพาดพิง
เออแม่มาฟังมาฟัง เออ
เพราะมึงรับไม่ได้ใช่ไหม หูมึงฟังความจริงไม่ได้
เออ
ก็เลยรู้สึกอึดอัดขยะแขยง
มีคนบอกเอ็นดูอาจารย์เบียร์
อืม
เกลียดชังขึ้นมา ก็เลยพูดว่าอย่าพาดพิง
เออ อืม ไอ้ช่าง
รู้ไหม ศาสนาพวกมึงอะชอบใช้คำนี้
มี ดูช่องนี้เหมือนได้ดูอาจารย์เบียร์ไปด้วย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่อ
กล้องสั่นๆ
ก็นี่ไงสั่นๆไง
อย่าไปแสวงหาคำเชื่ออื่น
ก็กูหมุนไปหมุนมา
ก็หมุนไปหมุนมาเนี่ยหมุนไปหมุนมาเนี่ยอยู่
อย่าพยายาม
เออมึงกัน
กันสองคน
ไปฟังความเชื่อ
เออ
อืม
อื่น เพราะเดี๋ยวจะ
มา
ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคน
ยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็เดี๋ยว มาแล้วนะคะ
ใช่ครับวันนี้เราอาจจะขึ้นเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่าแม่แป๊ดแล้วครับแม่แป๊ดตั้งแต่เที่ยงแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากจะเล่นกับเราเชิญเล่นได้เต็มที่นะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเล่นกับเราได้นะคะเราก็ยินดีค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ลูกค้าคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากจะมาไลฟ์กับผมแม่บุ๋มปนัดดานะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับจองได้นะครับคิวกระ
อืม ครูดรมาริกาไม่บุ๋มเหมือนได้เลย
ก็ในก็ในวันที่ยี่สิบแปดไง
อ๋อยี่แปดนะคะ
ยี่สิบแปดไงก็ด็อกเตอร์เจอด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์เจอด็อกเตอร์นะ
มี ดรบุ๋มปนัดดาดรมาริกาแล้วก็ดรแท็กวรัญยู
เจอกับด็อกเตอร์อเมริกาเออ ด็อกเตอร์แม่ติ่ง แม่ติ่ง
ยี่แปดลงคิวเลยค่ะ
จ้า
ร้านไอ้พวกนี้มันลงคิวหมดแล้ว
ดี
ไว้เลิศมาก
เลิศมากเลิศมากเอ้ยไม่กลับบ้านนะไอ้ไม่จะกลับบ้านแล้วนะแม่นะโอเคครับเออเออกันแดดแม่ วันนี้
กันแดด
วันนี้แม่สวยอยู่แล้วไม่สวยได้ไงวันนี้ทำงานตั้งแต่เช้า
กันแดดร้อยเก้าเก้าจ้า
เออแต่เดี๋ยวเราจะเจ้า
สามารถได้จ้า
อืม
กันแดดแล้วโอ้โหไม่รู้ค่ะสินค้ามึงเยอะมากอ่ะ
หมูของเยอะ ไม่ต้องให้ต้องให้นู่นต้อง
กันแดดร้อยเก้าเก้าจ้า
เออกันแดดร้อยเก้าเก้าเอาแม่มามากันแดดร้อยเก้าเก้าจ้านี่นี่กันแดดของแม่
จับไปเลยจ้าจับไปเลยจ้า กันแดด
นี่กันแดดมาจ้าโอเคกันแดดแม่นะจ้านี่ทุกคนร้อยเก้าเก้านะทุกคน
จ้า คือปกติกันแดดอะดรขายตั้งแต่ตอนประมาณสองปีแล้วอะประมาณ
ที่เรายังไม่รู้จักกัน
ใช่เราไม่รู้จักกันอะ
แต่ว่าแพ็คดูแม่ตลอด
ค่ะ
ใช่
อ่าตอนนั้นเราเปิดมาตัวนี้เป็นตัวสินค้าตัวแรกของดรมาริกาสกินแคร์เนาะ
ครับ อืม
ตอนนั้นขายหกร้อยเก้าสิบ
ตอนนี้
ปริมาณสามสิบกรัม
แต่ตอนนี้
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทปริมาณสิบห้ากรัมอ่าจัด
กำลังสวย กำลังสวยกำลังสวย อืม
ใครได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเนี้ยเอาตรงนะ ได้กลิ่นละมุดตลอดเลยอ่ะ กูได้กลิ่นมันละมุดตลอดเลยอ่ะมัน
แท็กมึงไปเดี๋ยวพี่อู้ไปเนี่ย
ไอ้หยัง ไอ้แผลแผล
โว้ย
โอ้ยแม่ไม่
ก็กูก็บอกมึงแล้วขออนุญาตมึงแล้วเหรอบอกวันนี้กูไปรับงานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ขออนุญาต
กูขออนุญาตแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้มีการขออนุญาต
เออขออนุญาตแท็กด้วยแท็กแท็กพี่แท็กวันนี้แม่ขออนุญาตนะ
นี่ขออนุญาต แท็กแท็กแท็กวันนี้แม่ขออนุญาตไปไลฟ์สดเออแล้วก็ไปดื่มนิดหน่อย
ไปรับงานนะ ชั่วโมงเดียว
แล้วก็ขออนุญาตไปดื่มนิดหน่อย
เฮีย จ้างกูชั่วโมงหนึ่งกูแม่งแดกไปสามชั่วโมง
ไปรับงานไปไปรับงานไม่เท่าไหร่แต่ไปแอดเนี่ยนะฮะเออ
กูเนี่ยนะ
แล้วประเด็นคือ เอาเกี่ยวมาเอาเกี่ยวมาด้วย
เออ
ได้ข้าวต้มมัดมาด้วย
ข้าวต้มมัดอะไรแล้วเอามาฝากมึงเหรอ
เออเดี๋ยววันนี้นะ
ฝากเปิดเนี่ยฝากมึงเหรอ
ใครกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวแถมข้าวต้มมัดให้
เออ ข้าวต้มมัด
เดี๋ยวใครกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวแถมข้าวต้มมัดให้นะเว้ย
มีข้าวต้มมัดนะเว้ย มีข้าวต้มมัดนะเว้ย
มารับที่มูฟ้าเลยเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะเว้ยอร่อยด้วย
เออรับเลยเว้ยเว้ยเลยหรือไม่เลย
เอออร่อยเอา
ข้าวต้มมัดแม่งแบบมีไอเนี่ยมีกล้วยเป็นเป็นตอนๆนะ
เออเออเออ ตอนเออตอนตอนตอน
เออ อันนี้เหม็นมังคุดป่ะ
แปลกๆไหมตอนตอน
ฮะ
มันมังคุดป่ะ
เหม็นมังคุดหรือละมุด อ่ะแม่กินละมุดมาเอ้ยแม่กินมังคุดมาแม่กินมังคุดมา
เธอเธอไม่ได้พูด เอ ที เอ็ม
อ่ะฮะ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ไม่กดตังค์ อี ดี เอ็ม
เอ ที เอ็ม
อี ดี เอ็ม
E
ดีเอ็ม
E
ไม่ใช่ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม แม่ไปกดตังค์เออมันคนละ เอ็ม กัน
E
E E
D
E E E D M
เออ
E D M
E Electronic
เออ E D
D เออ ดี เจ
D M
M เอ่อเอ่อ
Music
Music
ไม่ใช่ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม กดตังค์ แม่กูเมา
มึงไม่ได้บอกเขาแก
ไม่ได้บอกเขาไม่รู้อ่ะอ่ะอ่ะลองลองลองพิมพ์ล่ะไม่รู้ไม่รู้อ่ะดูดูนะไม่รู้ไม่รู้มีคนไม่รู้แม่มีคนไม่รู้
กูก็ส่งดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวตอนเป็นนายกมันจะเป็นดิจิตอล
เนี่ยมีคนไม่รู้นี่มีคนไม่รู้เนี่ยบอกว่าไม่รู้ไม่รู้เห็นไหมเขาเขาเขาไม่รู้ว่าแม่เมาเขาไม่รู้
ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่ไม่
ไม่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 รู้ดิไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยนะไม่รู้ไม่รู้แม่เห็นไหมไม่รู้ ไม่รู้เลยเนี่ยเขาไม่รู้แม่คนในไลน์เขาไม่รู้แม่เก็บอาการอืมเมื่อกี้เพลงอะไรนะ
กูกูนี่นั่งหนีฝีอยู่เก็บอาการอยู่
เมื่อกี้อะไรนะ
แต่มึงพูดทำไม
ไม่เมื่อกี้อะไรนะเพลงอะไรนะในส
อี ดี เอ็ม
อ่ะ
Electronic ดี เจ Music
นะครับผมอ่ะเอาของแม่ก่อนนะครับทุกคนกดนะช่วยแม่นะ
อ่ะทุกคนค่ะดร.มัลลิกาเป็นเจ้าของสกินแคร์นะคะปกติขายตัวเอง
ขายตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวขายตัวเองเดี๋ยวก่อนปกติขายสบู่ตัวเองไม่ใช่ขายตัวเองขายสบู่ตัวเองไม่ใช่ขายตัวเองขายสบู่
ปกติขาย ปกติขายของตัวเอง
เออ
ได้วันละแสนสอง
แต่วันนี้มาแท็กพลันยูได้เท่าไหร่
แม่งเฮียแม่งสามพัน
สามพันสอง
เฮียสามพันยังไม่ถึงเลย
สามสองไงแม่สามสอง
สามสอง
สามสามพันสองร้อยบาท
เออกำลังไม่มันกำลังมา
ถ้าไม่ขึ้นหมื่นกูยังจะไม่ไปคิวอื่นนะคะ
แล้ววันเนี้ย
มาทุกคนช่วยกันกดสบู่แดงหน่อย
ช่วยกดให้แม่หน่อยเร็ว
กดเลยค่ะ
ร้อยเก้าเก้า
กูว่าวันนี้มีคน ไอ้สัตว์มึงเตรียมมึงเตรียมพ่อฟูกเลยเดี๋ยวนี้มีคนสลบแน่นอนนะฮะสบู่ดรอเมริกานะครับ
ชีวิตนะฉันบอกเลยว่ามีคุณค่ามากเลยนะ
เออ นะ
ปกติแล้วอยู่ในรายการดร.มัลลิกานะฉันบอกเลยนะ
เออเออ เออ
เออเนี่ย
อืม
จะมานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติไม่ได้นะ
มึงเตรียมมึงเตรียมอันนี้มาเลยมันแบบนอนเลยรอแป๊บเดียวกูว่าวันนี้กูมีลากขึ้น ขึ้นรถแน่นอนอ่ะอืมดูนะ <laughs> ทุกคนตอนนี้แม่กูไม่ไหวแล้ว ไปดูดูหน้าดิ แม่กูลอยแล้วทุกคนอ่ะกดซื้อกดซื้อให้แกหน่อยดู
พื้นแล้วมีโทนอัพมันดีอย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกาหน้าตาดีก็แล้วกันนะซื้อไปเลย
เออ ดูแต่ละอย่างสองอย่างได้นะดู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 นี่เห็นไหมทุกคน
เออแล้ว
ปกติเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นแม่ในรูปแบบแบบนี้แต่วันนี้ผมจะให้ทุกคนดูสิหน้า เป็นแบบนี้ <laughs> ดูสิหน้าเป็นซาลาเปา แม่ปัดแก้ม
อ๋อ
แม่ปัดแก้ม
เขินแน่เขินนะเนี่ย
เออไอ้ก็นี่มีคนบอกเอ้ยเร็วเร็วเร็วขึ้นตะกร้าฮอตแล้วเธอ ขึ้นตะกร้าฮอตแล้วเธอ ขึ้นตะกร้าฮอตแล้ว
ตะกร้าฮอตตะกร้าฮอต
เออเร็วโซนขึ้นตะกร้าฮอตแล้ว
ใช่ที่อยู่ตรงนั้นนะคือสกินแคร์ดร.มัลลิกามีหลายเยอะแต่ว่าฉันขึ้นมาสามตะกร้าแค่นั้นล่ะห้านาทีแรกจบไป
มาเลยจ้า อืม อืมนี่
แล้วก็
เมื่อกี้มีคนรายงานว่าอาจารย์เบียร์ขิง iPad
ขิงไงนะ
iPad มีคนซื้อให้
iPad อ๋อมีคนซื้อให้
อืม มาเรามี iPad แล้วลูก มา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 ไม่กี่อันไม่กี่อันไอ้ไม้เอามาไม่กี่อัน
เรามีโอ้ย โอ้ยอาจารย์อะไรอ่ะขิง iPad อะไรกูมีกูซื้อนี่ใหม่ซื้อใหม่เลยเนี่ยให้มาเนี่ยไม่ได้ใช้เนี่ย
เออกู อืม มาเด้กลัวที่ไหนล่ะนี่มีคอมโอ้ยมีโน้ตบุ๊กเว้ยอาจารย์ไม่มีโน้ตบุ๊กก็โตเดี๋ยวนี้เขา
เออกลัวไหน เออ ไอ้บง iPad อะไร
เออนี่เขามีนี่นี่เขามีโน้ตบุ๊กนี่นี่โธ่
มา กู มาดู เขาใช้แบบนี้เว้ยโอ้
เขาใช้แบบนี้โธ่อาจารย์ไม่รู้เรื่องนี่เอาไว้กันแดดได้ด้วยนี่นี่อาจารย์มีเปล่าดิเขามี
โอ้ เอ้ย เขาซื้อโน้ตบุ๊กเว้ย
เออโอ้โถ
ไอ้บง iPad อะไร
ใช่นี่เขามีโน้ตบุ๊กนี่
แหม เจ็ดหมื่นแปดหมื่นอะไรนี่สามหมื่นแปด
นี่ เออเล่นอะไรก็ได้เออนี่เอาไว้เอาไว้กันแดดก็ได้กันฝนก็ได้ก็เอาเอาไว้ให้แม่กูแต่งหน้าก็ได้นี่นี่นี่
เออครึ่งหนึ่งนี่ เออ มึงแต่งไม่ได้กันแดดไม่ได้ อันนี้เอาไว้สำหรับปักตะกร้า
เออปากกาปากกาได้ด้วยไม่ได้เออเออนี่กันแดดโห
เออ ปักเป็นเปล่าเบียร์ปักเป็นเปล่า
ใช่ถ้าไม่มีลูกน้องก็ปากไม่เป็นหรอกโถ
เออเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยแต่ตามะ
ได้สตา สตามาแปลว่า
มันมันเป็นมันเป็นมันเป็นตัวการ์ตูนแม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดให้
เออไป สตามาเป็นยังไงวะ
ตรงนี้
ขิงทั้งสวนนะเนี่ย
โทษโทษนี่
สองก้อนซื้อในหนึ่งร้อยเก้าเก้า
เนี่ยตอนนี้ใครจะซื้อก็ซื้อ
ฮะ สามเก้าแปด
ตอนนี้ใครจะซื้อก็ซื้อเลยแม่กำลังเมา
สามเก้าแปดแล้วลดเหลือเท่าไหร่ สามเก้าแปดลดเหลืออ่า สามสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยไป
ฮะ
สามร้อยไปแม่กำลังเมาเมาฉันแม่กำลัง
สามร้อยคิด
สามร้อยไปสามร้อยสามร้อยกลมๆสามร้อยกลมๆสามร้อยกลมๆไปบอกสามร้อยกลมๆไม่ต้องคิดก่อน
ไม่ไม่คิดเลยคิด คิดก่อนคิดก่อน อย่าวู่วาม อีเชี่ย
อย่า
กูไม่ได้ผลิตกูไม่ได้
เร็วตอนเนี้ยตอนเนี้ยแหละตอนเนี้ยแหละกำลังมัน
เชี่ย
อะไร อะไร
กูไม่ได้กูไม่ได้ผลิตมาให้พวกมึงรวยนะเว้ย
อะไร เร็วเร็วตอนเนี้ยเดี๋ยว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 จัดกันให้เดี๋ยวจัดกันให้เดี๋ยวจัดกันให้เดี๋ยวสามร้อยไปตรง
แล้วพวกมึงก็ใช้ก็หน้าตาดีกัน แล้วพวกกูก็จนกัน
ร้อยเอาเลยแม่
ไป สามร้อยสามร้อยสามร้อย
เท่าไหร่นะ อีเหี้ยแม่ง
ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
แม่
กำไรหกสิบบาทมึงทำมาทำเอาอะไร
เออเอาไหม
ขายเท่าไหร่นะ
สามร้อย
อ่ะทุกคนเอาสามร้อยทุกคนทุกคนสามร้อยแล้วกดก็ลุกแม่แม่กูกำลังเมาเร็ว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 ตะกร้าตะกร้า
อ่าเดี๋ยวให้ไม้จับ เอาไม้ตั้งตะกร้าให้เขาไปเลย
เร็ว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 ทุกคน
หมายถึงว่าอันนี้อันหนึ่งใช่ไหม
อันนี้อันนึงแล้วก็
อันนี้สองอัน
เอออันนี้สองอันก็เนี่ยได้ได้สามอันเนี่ยโอเคไหม
สามร้อย
เออเนี่ยสามดูลูกกูได้แล้วกูได้
ร้อยเก้าสิบเก้าบวกร้อย
เร็วเร็วกำลังเมา
เอาสามได้
เก้าสิบ
กำลังเมา
สามตัวสามร้อยอ่ะพี่
สามตัวไงเดี๋ยวให้มา
ตอนนี้ไง
สบู่ดำสบู่แดงบวกกันแดด
จับ ให้มาทำตะกร้า
สบู่ดำสบู่แดงกันแดด
อีกสามร้อย
โอ้โห
แม่กำลังเมาแม่กำลังเมา
โอ้
มันยังไงนะ
ไม่อะพรุ่งนี้พี่เตรียมตัวรับโทรศัพท์แม่เลย กูเดาอะไรกับตัว
เร็วเร็วเร็วเตรียมไว้เตรียมไว้แม่กำลังเมา
มันได้กำไรไหม
เออได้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 มาหมวกก็ได้เร็ว
ร้อย
ยังไงก็ได้กำไรไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าขาดทุนนะ
เร็วเตรียมกดเลยเตรียมกดเลย เออไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
อืม
เอาสักเอาสักร้อยบาทสองสามบาทก็ว่ากำไรนะแม่เนาะ
เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอ
เอาไม้ดูตั้งตะกร้า
เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึง
ไม้ไม้ตั้งตะกร้าไปเลย
รอแป๊บนึง
สิวหายฝ้าหาย
เออแล้ว
มึงมาเฮ้ยกูเนี่ยหยังเนี่ยพวกกูได้กำไรอ่ะ
เออจะรู้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ออเดอร์ละ
โกโก้ครับโกโก้ กดใจไป
ออเดอร์
อ่ะโกโก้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 
กดใจไปสองแสนใจเลยปล่อยเลยพร้อม
ไปไปสองแสนไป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 
บ้า ออเดอร์ละหกสิบบาทมันจะได้อะไรล่ะ
กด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 
กูต้องทำงานแค่ไหน ได้ออเดอร์ละหกสิบบาทเนี่ยมันเกินไป
กดกดสองแสนใจ ไม่เรามีไอ้ตัวกดใครจะเอาคลิปนี้ไม่ออก กูก่อนแล้ว
ตอนเป็นนายกในคลิปนี้มาแน่
ตอนเป็นนายกคลิปนี้มาแน่กูกู
เจ็บปะ
เดบัง
กูถามว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะมึงมึงดูผู้ว่ากทมเหรอ
เอาเยอะ อืม
เออ
ผู้ว่ากทมเนี่ยแม่ง รองเท้าก็ไม่ใส่กางเกงตัวเสื้อตัวสีดำหิ้วถุงแกงแม่งยังเป็นผู้ว่ากทมเลย
อืม
อ๋
อืม
เอ้ย
เอ้ย
อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับภาพลักษณ์
ถูก
เออ
มันเกี่ยวกับความจริงใจและนโยบาย
นะ ถูกต้องถูกต้องแม่พูด
อ่ะ
เอ้
ถูกแม่พูดถูกต้องแม่พูดถูก
ย
เหมือนโปรนี่นะ
แม่พูดถูกแม่พูดถูกแม่แม่พูดอะไรก็ถูกต้อง
ทุกคนเนี่ยฉันจะบอกให้เลิกยึดติดกับภาพลักษณ์ได้แล้ว
ใช่เออแม่พูดถูกใช่ใช่ใช่แม่พูดถูกแม่พูดถูกแม่พูดมีเหตุผลผมรอแป๊บนึงนี่นี่นี่แม่ดื่ม
เลิกยึดเลิกยึด
โกโก้โกโก้มาดิกา แม่ได้ได้ได้ยืนเดี๋ยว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  ขอโทษนะท่ายืนเนี่ยจะแอคไปไหน อย่าด่าอย่าด่า
ผู้ดีอังกฤษผู้ดีอังกฤษ
โอ้เดียวกินได้เนี่ยแม่ชอบจริงเลยเดี๋ยวเราตะกร้าก่อนทุกคนเอ๊ะไม่ทำตะกร้าช้านะเร็วเดี๋ยวแม่
รอรอ TikTok รอก่อน
เดี๋ยวแม่ฟื้นอีกเวน กูกลัวแม่ฟื้นกันเนี่ยกำลังมาเนี่ย
มึง ห้าพันก่อนมึงเปิดมาตั้งกี่นาทีแม่งได้ห้าพันอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิแม่ใจเย็นดิ
กูเนี่ยอายกันจอมพลังมากเลย
ไม่เขารออยู่รอตะกร้าแม่อยู่